ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปต่อสู้กับอันดายกันเลยนะคะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวขอคัดแป๊บนึงนะคะ โอ้ อันดายทำไงอะแกลี นะเลือดมันเหลือเท่าไหร่ กูว่ากูไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวไปนั่นกินแลกแอปเปิลกัน อุ้ย อุ้ยอุ้ยมาแรงมาแรงแล้วจังหวะนี้โอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้โหใครจะไปทันวะ โอเค ไม่กลัวอันนี้ถือว่าง่ายมากง่าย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  เออเออเออโอ้โห หลบเป็น step อะเข้าใจปะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เย้ชนะอันดายแน่นอน อันดายจะตายเออ ครั้งเดียวก็จะตายแล้ว ตายไปซะอันดาย yes yes sir หยอกหยอกหยอกอ๋อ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  คุณนี่มันแข็งแกร่งมากเลยนะโอ้ยมันเก่งขนาดนี้วะกูนี่มันเก่ง เฮ้ย เฮ้ย ตายป่ะอันดายเฮ้ย ฉันไม่ตายนะ เธอทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ไม่ตายเหรอ ไม่จริง โอ้ไม่ตายว่ะ อุ้ยสัตว์ อุ้ยเหี้ยมองโอ้โหโอ้โหกูต้องเติมชินนามอนใช่ไหม ได้ เฮ้ย อย่าพึ่งสิ ทำไมมันช้าลงวะ ทำไมมัน รู้สึกว่าทำไมมันช้าลงวะ ไอ้ที่จะเร็วขึ้นจริงปะ มันช้าลง โอ้ จังหวะนี้นะ กดตามสเต็ปดีแล้วจะรอด ทำไมอันไดตายยากวะ เฮ้ยทำไมมันช้าจัง เร็วๆหน่อย คนรีบร้อนเข้าใจป่ะ มันรีบร้อน โอ้ เอามา เอามา มา มา อ่อนให้ อ่อนให้ เออ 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 ตายซะอันใด ฮ่า มึงยังไม่ตายเหรอ แต่วินดูเหมือนตัวมึงจะลอยนะ เอ้ย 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 ได้หรือเปล่า อันใดตายซะ ฉันไม่ตาย ได้ไง ฉันไม่ตาย ฉันไม่ตาย หรือว่ามันกำลังบอกว่ามันกำลังจะตาย หรือว่าฉันต้องการวอนแล้วต้องการมา หรือว่าฉันชนะตาย อะไรมึง ไม่รู้ นะ โอเคค่ะ ก็เข้ามาในถ้ำไปเรียบร้อย นะคะ อันดายนี่เป็นเกมที่ยากสุดเลย Welcome แหวนล่ะ อะไรมึงวะ ขอบคุณอะไร let up โอเคต่อ Welcome to ยินดีต้อนรับที โอ้ ดูเหมือนว่าเราไปอาณาจักรเขตน้ำร้อน โอ้ นี่มันเป็นน้ำใช่ไหมเนี่ย นั่นมันน้ำเย็นเหรอนะ น้ำเย็นเหี้ยจะอยู่ในลาวาภูเขาไฟ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการซื้อของมาก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะใช้นะ นี่ก็คือแม่น้ำ เย่ฉันต้องการไปจริง ไปไหน ไปสโนดินหรือว่า waterfall ที่จะไปก็คือสโนดินนะคะ โอเค ตอนนี้นะเรากำลังไปสโนดินนะ ทาลาลา ทุเรศเราจะไปทำการซื้อของแล้วก็ save โอเค รอก่อนนะ ทาลาลา มันชื่อทาลาลาไม่รู้ ตึ๊ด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 โอ้มัน นี่ร้านขายของอยู่นี่ ตึ๊ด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 นี่ ซื้อเป็นหัวใจ ฮะ อ๋อ คืออันนี้คือ basic ใช่ป่ะ cinnamon เอาอันหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็เอาหนึ่ง อุ้ย 6-7 บาท เยี่ยม โอเค ครบแล้ว ต่อจากนี้ต้องไปหาสัตว์ประหลาดฆ่าแล้วสิกูจะออกค่ะ จะออกเข้าใจปะ ตึ๊ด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  ดูว่าเงินจะหมดมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องไปกลับไป save ที่เดิมเนี่ยค่ะ โอ้คุณหมา อุ้ยคุณหมาทำงานอยู่ อุ้ย อันนี้มันลุงปู่ไอโตะปะเนี่ย เป็นเจลลื่นๆ เป็น เหมือนเซลล์ไข่รังไข่ของผู้ชาย อ่ะ ปะเดี๋ยวไปที่เดิมฮอตแลนด์ฮอตแลนด์ โอ้โห วิ่งด่วนจีเลย แสดงว่ามันต้องไกลมากๆแน่ๆเลย ไอ้ฮอตแลนด์เนี่ย โอเค เดี๋ยวไป save เดี๋ยวเราไปต่อกัน part หน้าค่ะ เพราะว่า ทาลาล่าขอบคุณนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา save ก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีกใน part หน้านะ ก็สำหรับวันนี้นะ ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย